การจัดท่าให้นมและการให้ลูกอมหัวนม
หนึ่ง การจัดท่าของแม่ สอง ท่าของทารก สาม วิธีการจับเต้านม สี่ ลักษณะของการอมหัวนมที่ถูกต้อง
การจัดท่าให้นม การที่แม่อุ้มลูกและช่วยให้ลูกอมหัวนมและลานนมแม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ท่าอุ้มที่เหมาะสมจะช่วยให้ลูกดูดและกลืนน้ำนมได้ดี แม่ควรอยู่ในท่าที่ถนัด สะดวก ผ่อนคลาย เหมาะสมกับสภาวะของแม่ และทารกอยู่ในท่าที่ปลอดภัย และสามารถดูดนมแม่ได้อย่างดี ชั่วโมงแรกหรือหลังคลอดเร็วที่สุด จัดให้แม่ได้โอบกอดลูก ช่วยให้ลูกดูดนมแม่ และมีการมองตากัน ระยะแรกยังไม่เน้นการจัดท่า สองถึงสาม ชั่วโมงหลังคลอด หลังจากแม่ลูกได้พักแล้ว ช่วยแม่หาท่าให้นมที่เหมาะสม สะดวก สบาย ช่วยเหลือการจัดท่าและเอาหัวนมเข้าปากลูก ท่าที่แม่เลือก ควรเป็นท่าที่แม่ถนัด สะดวก และเอาลูกเข้าอมหัวนมได้ดี ระยะแรกที่ต้องการกระตุ้นการสร้างน้ำนม ให้ทารกดูดข้างละ สิบถึงสิบห้า นาที และดูดทั้งสองเต้า แปดถึงสิบสอง มื้อต่อวัน หากแม่มีปริมาณน้ำนมมากขึ้น ทารกอาจดูดอิ่มได้ในเต้าเดียวได้
ท่า Cross Cradle Hold Slide เป็นท่าที่สามารถควบคุมศีรษะและคอของทารกได้ดีกว่าท่าอื่น การจัดท่าดังนี้ ให้มารดานั่งอย่างสบาย มีหมอนพิงหลัง มีที่วางเท้า มีหมอนรองตัวทารกให้ปากทารกอยู่ในระดับเดียวกับหัวนมของมารดา โดยไม่ต้องก้ม วางมือที่ต้นคอและประคองท้ายทอยทารก นิ้วมือและนิ้วก้อยของมารดาอยู่หลังใบหูทารก จับให้ทารกเหยียดคอเล็กน้อย เพื่อให้คางถึงเต้านมก่อนจมูก และช่วยให้ลิ้นทารกถึงบริเวณลานนมได้ดี ใช้มือข้างเดียวกับเต้านมประคองเต้านม ให้ห่างจากลานนม ยกเต้านมเล็กน้อย ใช้หัวนมเขี่ยริมฝีปากทารก เพื่อกระตุ้น rooting reflex เมื่อทารกอ้าปาก รีบเคลื่อนทารกเข้าเต้า ต้องให้ปากทารกสัมผัสแนบสนิทลานนม เพื่อให้เกิดภาวะสูญญากาศภายในช่องปาก เมื่อทารกดูดนมแม่ติดดีแล้ว ประมาณ สองถึงสาม นาที ให้มารดาปล่อยมือข้างที่ประคองเต้า มาประคองศีรษะทารก เพื่อให้เกิดความผ่อนคลาย
Cradle Hold ท่าอุ้มนี้จัดให้ทารกนอนขวางตักมารดา ศีรษะของทารกอยู่บนแขนใกล้ข้อศอก มารดาข้างเดียวกับเต้านมที่ให้ทารกดูด ท่านี้ไม่เหมาะสมสำหรับทารกแรกเกิด เพราะทารกไม่สามารถควบคุมการเคลื่อนของคอได้ ทำให้ปากทารกห่างเต้า อมไม่ลึกถึงลานนม
Football Hold Position ท่าอุ้มนี้เหมาะสำหรับ มารดาที่มีหัวนมสั้น ผ่าตัดคลอดทางหน้าท้อง มีอาการ block duct บริเวณรักแร้ เต้านมใหญ่ มารดาที่มีทารกแฝด ทารกน้ำหนักตัวน้อย ทารกที่มีทางไทย การจัดท่านี้ต้องวางหมอนจำนวนสองใบ ให้ลำตัวทารกอยู่ระดับเดียวกับเต้านมและหัวนม โดยที่มารดาไม่ต้องก้ม
Side Lying Position หรือท่านอนข้างหนึ่งนะคะ ท่านี้เหมาะสมสำหรับมารดาที่ผ่าตัดคลอดทางหน้าท้อง เต้านมมีขนาดใหญ่และอ่อนเพลีย มารดาควรปฏิบัติได้เองก่อนกลับบ้าน จะทำให้มารดาพักผ่อนได้มากขึ้น ขั้นตอนดังนี้นะคะ มารดานอนตะแคง หนุนหมอนสองใบ เพื่อให้สามารถมองเห็นปากและจมูกทารก หัวไหล่ของมารดาไม่ควรวางบนหมอน เพราะจะทำให้หัวนมมารดาห่างจากพื้นเพิ่มขึ้น ทารกจะอมหัวนมได้ยาก ทารกนอนตะแคง ทารกสามารถจัดให้นอนหนุนต้นแขนมารดาหรือไม่ก็ได้ โดยพิจารณาตามความเหมาะสมคือ ศีรษะและลำตัวของทารกจะอยู่ในแนวเดียวกัน ให้ท่อนแขนประคองคอและหลังทารก ใช้มืออีกข้างประคองเต้าและเขี่ยริมฝีปากทารก เมื่ออ้ากว้าง ให้รับเคลื่อนข้อศอกข้างที่ทารกหนุนเข้าเต้า ทารกดูดติดดีแล้ว ให้ปล่อยมือข้างที่ประคองเต้า
ท่าลูก ทารกจะสามารถอมหัวนมและลานนมได้ดี ต้องอยู่ในท่าที่เหมาะสม การจัดท่าลูกมีหลักสำคัญ สี่ ประการ หนึ่ง ศีรษะลูกและลำตัวตรง สอง ลูกหันหน้าเข้าหาเต้าแม่ สาม ลำตัวชิดกับแม่ สี่ ลูกได้รับการรองรับทั้งตัว
วิธีการจับเต้านม ท่าที่ถูกต้อง หนึ่ง นิ้วของแม่จะต้องอยู่เหนือขอบนอกของลานนม เพื่อให้ทารกอมหัวนมได้ถึงลานนม สอง หัวนมต้องพุ่งออกอยู่แนวตรงหรือเฉียงต่ำลงเล็กน้อย ท่าที่ไม่ถูกต้อง หนึ่ง นิ้วหัวแม่มือไม่ควรกดให้หัวนมกระดกขึ้น ซึ่งเป็นท่าที่จะทำให้หัวนมแตกได้
ลักษณะการอมหัวนมที่ถูกต้องมีดังนี้ หนึ่ง เห็นลานนมด้านบนมากกว่าด้านล่าง ในกรณีที่ลานนมปกติ สอง ปากอ้ากว้างแนบสนิทกับเต้านมแม่ สาม ริมฝีปากล่างบานออกคล้ายปากปลา สี่ คางแนบชิดเต้า
ผลของ poor attachment หนึ่ง ผลกระทบต่อหัวนมแม่ หัวนมเจ็บ เป็นแผล สอง การระบายน้ำนมไม่มีประสิทธิภาพ เต้านมคัด สาม น้ำนมออกได้น้อย ลูกไม่พอใจ ต้องการดูดบ่อยขึ้น ลูกหงุดหงิด ไม่ยอมดูดนม สี่ เต้านมลดการสร้างน้ำนม เต้านมลดการสร้างน้ำ